พี่หนิงเดี๋ยวปู่เขาไปเอาของกับพี่กิ่งเลยนะ
อย่าลืมดู Facebook Live นะคะพ่อด้วย จะมาแล้วช่องเจ็ดเฮ้ย Facebook Facebook Ch เจ็ด HD นะ
ไลฟ์สดจ้า ไลฟ์สดจ้า รหัสริษยาจ้า คุณแบงค์ ถ่ายหน่อย เออแบวว่าอุ้ยโอ้สวยค่ะ
ทักทายหน่อยครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์ใช่ไหมครับ
สรุปถ่ายใคร ถ่ายฉันใช่ไหม
ถ่ายพี่อยู่ถ่ายตอนนี้ถ่ายอยู่
Facebook Live นะคะ Ch เจ็ด HD นะคะ ประมาณทุ่มสี่สิบห้าเปิดรอไว้ได้
ครับผม
เปิดรอได้เลยค่ะ
เปิดรออะไร
อ้าวไม่ได้ถ่ายเหรอ
เปิดรออะไรล่ะ เออ Facebook
ช่องเจ็ด
เออเออเปิดก่อนเลย
HD
ชอบนะครับ
เป็นไรเราอ่ะ
พี่ชอบพี่ชอบ อ่ะพี่พลอยตั้งให้ตัวเองสามคำรหัสจ้ารหัสจ้า
ใช่ไหมหาบันไดไหม
อ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ
ก็ ดูออกว่าปลอม
ไม่คือจากที่เราดูมาเนี้ยยังมีแบบยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ท้ายๆจะเริ่มมีให้เห็นเยอะขึ้นใช่ไหม
ผมว่าไม่ต้องในท้ายผมว่าคืนนี้แหละมั้ง
เออ
พูดอะไรเกรงใจแฟนเก่า มาได้เลย แต่ขอโทษนะเกสมีซีนที่คนพูดถึงเยอะมากนะ
ซีนไหนคะ
ซีนที่ปะทะคารมกับศิวา
เหรอ
โอ้โห
คือยังไง
จริงพี่
แต่คนพูดถึง
พ่อก็โดนอุ้มฆ่าแม่โดนทำร้ายโดนลากไปซ้อมบ้างละ คนที่เรารักแฟนเก่าเราเราหาหลักฐานมาเขาก็เอาหลักฐานมาให้อีกฝั่งนึงอีกอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบเออทำไมแบบโง่ขนาดนี้
ดราม่าสุด
ใช่
องค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าผมเสื้อผ้าอะไรต่างๆทีมทำให้พวกพวกเราทุกคนเนี่ยดูดีมากๆเลย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวพระเอกนางเอกเท่านั้นนะคะ ทุกตัวละครในเรื่องสวยเท่ากันหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่กำลังรับชม Facebook Live นะคะ ผ่านทางแฟนเพจ Ch เจ็ด HD และทาง YouTube Ch เจ็ด HD ค่ะ วันนี้ดิฉันเอียมวัชพรวัฒนากุล